เตียงผู้ป่วยไฟฟ้ารุ่น Best Seller BM 020แบรนด์ b_med เตียงไฟฟ้า 3 ฟังก์ชัน พื้นเตียงแบ่งเป็น 4 ตอน ทำจากเหล็กปั๊มเจาะรูมีความแข็งแรงทนทาน ราวกั้นเตียงทั้ง 4 ด้านเป็นวัสดุ ABS ฉีกขึ้นรูปปีกนกที่สวยงาม มีระบบโช้คอัพแก๊สเพิ่มความ smooth ในการปรับขึ้นลง พร้อมมาตรวัดบอกองศาความชันของส่วนพนักพิงหลังที่บริเวณราวกั้นเตียงทั้งสองข้าง หัวท้ายเตียงทำจากวัสดุ ABS ล้อทั้ง 4 ล้อเป็น ABS มีระบบล็อกล้อทั้ง 4 ล้อ เตียงรุ่นนี้ควบคุมการทำงานด้วยระบบไฟฟ้า สามารถปรับท่วงท่าได้อย่างง่ายดายด้วยชุดรีโมทคอนโทรล ปรับพนักพิงหลังได้ 0-80 องศา ปรับงอเข่าได้ 0-45 องศา และสามารถปรับระดับสูงต่ำของ